คุณรู้ไหมครับว่าสิ่งประดิษฐ์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็น wireless ไฟฟ้ากระแสสลับเป็นรีโมทคอนโทรลหรือแม้กระทั่งมอเตอร์ในรถไฟฟ้าเนี่ยครับถูกประดิษฐ์โดยชายที่เป็นนักวิทยาศาสตร์สุดเพี้ยนคนนี้ชื่อชื่อนิโคลาเทสลาครับนิโคลาเทสลาเนี่ยเกิดที่จักรวรรดิฮังการีออสเตรียก็คือประเทศโครเอเชียในปัจจุบันนะครับเขาเกิดในครอบครัวของนักเทศน์นะครับพ่อเขาเป็นนักเทศน์และพ่อเขาคาดหวังให้เขาเป็นนักเทศน์ด้วยแต่เขาไม่ได้อยากเป็นนักเทศน์ครับเพราะเขาเกิดมาบนความอัจฉริยะครับเขาอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์นักวิศวกรรมครับเด็กๆเขาคือจดจำทุกอย่างได้ด้วยภาพนะครับแต่ความอัจฉริยะที่เขาเกิดมามาพร้อมความบกพร่องบางอย่างนะครับคือสิ่งที่เขาเป็นคือเขาเป็นโรค โอ ซี ดี ครับโรค โอ ซี ดี คือโรคย้ำคิดย้ำทำนะครับคือเขาจะทำอะไรทุกอย่างในจำนวนที่สามหารได้ลงตัวนะครับมันทำให้เขาเข้ากับคนอื่นค่อนข้างยากและทำให้เขาไม่อยากจะมีปฏิสัมพันธ์กับใครเลยแต่มันก็มีข้อดีคือการเป็นนักวิทยาศาสตร์ของเขาที่เป็นโรค โอ ซี ดี มันหมายถึงว่าเขาจะพิสูจน์ทุกอย่างจนแน่ใจแน่ชัดเขาถึงทำนะครับในปี หนึ่งแปดแปดสี่ นะครับเขาไปทำงานกับโทมัส อัลวา เอดิสันนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่นะครับเขากับเอดิสันไม่เหมือนกันเลยเอดิสันทำไปก่อนทำเป็นร้อยเป็นพันครั้งจนกว่าจะเจอความสำเร็จแต่เทสลาเขาคิดคำนวณและเริ่มทำครั้งหนึ่งเอดิสันท้าเขาว่าจะให้เงิน ห้าหมื่น ดอลลาร์ถ้าสามารถทำไดนาโมกระแสตรงให้มีคุณภาพมากขึ้นแต่เมื่อเขาทำสำเร็จเอดิสันไม่ให้ตังค์เขาครับเขาบอกว่าเอดิสันบอกว่าเป็นมุกตลกนั่นคือทำให้เทสลาโกรธมากเขาตั้งใจว่างั้นเดี๋ยวกูจะทำไฟฟ้ากระแสสลับที่ยิ่งใหญ่กว่าไฟฟ้ากระแสตรงโดยมีเป้าหมายว่าเขาจะต้องทำสถานที่ส่งสัญญาณหรือเสาส่งสัญญาณเพื่อกระจายกระแสไฟฟ้าเนี่ยให้กับคนทั้งโลกแต่ด้วยเหตุผลบางประการทางการเงินทางการเมืองและอื่นๆอีกมากมายเขาโดนขัดขวางและเขาก็ทำไม่สำเร็จแม้ว่าเขาจะทำไม่สำเร็จแต่มันสร้างนวัตกรรมอื่นนะครับมันคือการสร้างไวเลสให้เราใช้ปัจจุบันนะครับเพราะมันคือการส่งสัญญาณนะครับสิ่งประดิษฐ์อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือตัวเหนี่ยวนำไฟฟ้าและทฤษฎีของเขาทำให้อีลอน มัสก์เอามาใช้ในรถไฟฟ้าของเขาในปัจจุบันนะครับนี่คือสิ่งประดิษฐ์ที่อยู่รอบตัวที่เทสลาประดิษฐ์ขึ้นแต่รู้ไหมครับบั้นปลายชีวิตของเทสลาไม่ได้ดีนะครับเขาอยู่ในโรงแรมที่นิวยอร์กโดยกิจวัตรเขาเขาลงมาให้อาหารนกพิราบเสร็จแล้วก็กลับขึ้นห้องไปและนกพิราบฝูงนี้ก็เป็นนกพิราบที่เขารักให้อาหารทุกวันแล้วก็จะมีนกพิราบขาวตัวหนึ่งที่เขาสนิทและรักมากนะครับจนวันหนึ่งนกพิราบเนี่ยเสียชีวิตนั่นคือจุดเริ่มต้นของอาการป่วยของนิโคลาเทสลาและเขาอาการแย่ลงเรื่อยๆจนเขาเสียชีวิตนะครับหลังจากเสียชีวิตนะครับสิทธิบัตรต่างๆและสิ่งประดิษฐ์ต่างๆรัฐบาลอเมริกาเอาของนิโคลาเทสลาไปหมดเพราะว่าหลายอย่างสามารถเอามาทำเป็นอาวุธมหาปลัยได้เลยบางครั้งเราทำสิ่งยิ่งใหญ่ก็จริงอะแต่คนอาจจะไม่มองเห็นชีวิตอาจจะไม่ราบรื่นอาจจะจบไม่สวย อาจจะจบแบบโดดเดี่ยวแต่ผมเชื่อว่ามันเป็นธรรมดาของโลกครับ อยู่ที่ว่าเราได้ทิ้งอะไรให้คนอื่นทิ้งอะไรให้คนรอบตัว นี่แหละครับคือสิ่งที่นิโคลาเทสลาทิ้งไว้ให้กับเราครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะครับแล้วเราจะเอาเรื่องของคนอื่นมาเล่าให้ฟังอีกครับ